ครับ ประกาศสวัสดีครับผม มาพบกับผู้เฒ่าเฝ้าหลิวคือครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ มาตกหลิวหมายธรรมชาติครับมื้อนี้ เบิ่งหมายครับ หมายก็งามอยู่นี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาเบิ่งผลงานมื้อนี้สิได้น้อยได้หลายปานใดครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ตกอยู่ระยะ 3.6 ครับผม สายเมนก็ 3.0 ครับ สายหน้า 2.5 ครับผม เนี่ยครับ มาแล้วครับ ปลาตะเพียนน้อย เพียนน้อยตะเพียนทองครับผม ใส่ส่ำนี้แหละครับ เฮ็ดแดดเดียว คือแม่บ้านว่าจะเฮ็ดปลาส้มบ่ล่ะมื้อนี้ ภารกิจมื้อนี้มาปลาไปเฮ็ดส้มปลา สิได้บ่มื้อนี้ เฮ็ดส้มปลา คิดอยากส้มปลาคือสิแซ่บมื้อนี้ เบ็ดกะ 0.8 ครับผม สองตะขอตกบาลานซ์ครับมื้อนี้ ใส่เหยื่อหัวอาหาร 931 932 ครับผม ผมตก มาลุ้นมาเชียร์เบิ่ง เอา รอลุ้นเบิ่งมื้อนี้ เบิดมื้อสิได้หลายปานใด จะได้พอไปคั้นส้มได้บ่ ครับ เราติดตามชมนะครับ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ แต้มแรกปลาตะเพียนทองมาแล้วครับผม เบิ่งหมายนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตะเพียนมาแล้วครับผม ตัวแรก ตัวแรก มา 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 ครับผม ครับผม ครับ ขออนุญาตปลดปลากันนะครับ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ กะมังใส่นี่ งามครับนี่ โอ้ ครับผม ครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ สวยๆ ครับนี่ โอ้ ครับ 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 โอ้ ใส่ใหญ่อยู่ครับนี่นะ ขออนุญาตจับปลากันครับ โอ้ ใส่ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ โอ้ ปลากะมัง ใส่สวย ใส่สวยเลย มาเหมือนกันครับผม โอ้ หมาน หมาน หมานครับ โอ้ เต็มปากเลย เอา เอา โอ้ เข้าท่าอยู่ครับบาดนี้ เอา สิได้ ครับผม โอ้ นี่ครับ นี่เป็นปลาอีหยังครับ นี่มันเป็นปลาอันจอก หรือเป็นปลาอีหยังครับนี่ ผมก็บ่จักคือ ปลาขาว ปลาอีหยังเกิน ปลาอีหยัง ได้ดูดิครับ ผมบ่จักว่าปลาอีหยัง มันคนทางซีเลยบ่จัก ผมคนแจดำพุ้นครับ เลยบ่จักว่าคนเป็นปลาอีหยัง โอ้ เจอของใหญ่ครับมื้อนี้ เจอของใหญ่ครับ เจอของใหญ่ โอ้ เจอของใหญ่เลยมื้อนี้ ปลาหยังน้อบัดนี้เนาะ กดบักแฮงเลยว่าหั่น ไคตัวบ่ขาด ให้มันสายน้อยมันเรียบร้อยเลยว่าหั่น กดว่าหั่น ปลาหยังน้อ ทันขึ้นอยู่ครับ เบิ่ง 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 เบิ่งจักชั้นคันครับ โอ้ ขึ้นเนาะ ขึ้นบ่ เบิ่ง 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 โอ้ ไฟมันเบิ่นขึ้นมาแล้ว ปลาหยัง เอา ขึ้นแล้ว เอา โอ้ย ปลาอีสกว่ามันถืกหางบ่ ก่อตัวนั้น เพราะว่ามันก็สีแห้งๆ นะมี โอ้ ปลาเกี่ยวครับ ปลาเกี่ยว ดึงกดคือว่ามันสิขาดตรงนั้น <laughs> โอ้ มันก่อครับ มันเกี่ยวครับ มันเลยแห้ง ผมว่าบักใหญ่ ปลาอิหยังอ่ะ ปลากระสูบครับผม ปลากระสูบ ปลากระสูบ แล่นมาจั่งใดบ่มาพันเสียกสิดวัดถืกก่อครับ เพราะมันแห้งเลยแม่ เอาครับ เอา เอา <laughs> นึกว่าของใหญ่ ก็ใหญ่เติบอยู่ดอกครับ เอา โอ้ ปลาขาว ปลากระสูบครับ ปลากระสูบ เอาครับ ขออนุญาตเอาปลากันครับผม โอ้ ขึ้นมาแล้วครับผมนี่ โอ้ เกี่ยวขี้ผูมันนี่ เกี่ยวบือมันพอดีมากเลย โอ้ สับ โอ้ แล่นกดปื๊ดเลย ว่ามันนี่ของใหญ่ ก็งามครับ ใหญ่เติบอยู่นี่ก็ได้ โอ้ ครับผม ครับผม โอ้ย เกือบบ่ได้ครับ ครับ ครับ <laughs> ครับผม มัน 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 ครับผม ก็มาสรุปผลงานมื้อนี้ครับ ค่ำแล้วครับ ค่ำแล้ว ได้เมือบ้านแล้วครับผม ค่ำแล้ว เบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ ได้น้อยหลายปานใด สิบ่หมานปานใดดอกมั้งมื้อนี้ แต่ว่ามีผิดคิวอยู่ตัวหนึ่งอยู่ โอ้ ยังไงครับ ได้อยู่ พอได้ มีผิดคิว ปลากระสูบใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาเกี่ยว <laughs> เอาหมานอยู่ครับผม เอาครับ บรรยากาศครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ครับ ไปครับผม กลับบ้านได้ครับ กลับบ้านได้ครับผม หมาน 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 ครับผม